มีปุจฉาว่า ทำไมต้องเรียนภาษาบาลี หรือเรียนภาษาบาลีมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็มีวิสัชนาดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนธรรมะด้วยมคธภาษา ก็คือภาษาบาลีนี่แหละครับ และพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็บันทึกด้วยภาษาบาลี ดังนั้นเราเป็นพุทธบริษัทผู้นับถือพระพุทธศาสนา จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องศึกษาหลักภาษาบาลี เพื่อเป็นเครื่องมือที่จะศึกษาคัมภีร์ต่างๆในพระพุทธศาสนา มีพระไตรปิฎกเป็นต้นให้แตกฉานนะครับ ประการที่สอง คนไทยเรารับภาษาบาลีและก็ภาษาสันสกฤต เข้ามาใช้ในภาษาไทยมากมาย เรามีศัพท์วิชาการ มีศัพท์ศาสนา เรามีศัพท์ที่บัญญัติขึ้นมาใหม่มากมาย รวมทั้งชื่อของบุคคลสถานที่ต่างๆ ดังนั้นการเรียนภาษาบาลีเนี่ย จึงมีประโยชน์อย่างยิ่ง ในการเข้าใจคำศัพท์เหล่านั้น และก็สามารถบัญญัติศัพท์เหล่านั้นได้ด้วยนะครับ ประการที่สาม เรียนภาษาบาลี สามารถแปลภาษาบาลีได้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ดังนั้นการเรียนภาษาบาลีเนี่ย เท่ากับเป็นการเปิดประตูไปสู่การศึกษาพระไตรปิฎกได้อย่างแตกฉาน ทั้งฉบับภาษาบาลีและก็ภาษาไทย ประการที่สี่ การเรียนภาษาบาลี เป็นการสร้างศาสนทายาท และสามารถสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กล่าวคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา และทรงสนพระทัยศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระไตรปิฎกนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ ที่จะทรงส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาบาลี เพื่อให้เข้าถึงพระไตรปิฎก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานมหาวิทยาลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ให้บังเกิดขึ้น ที่หมู่บ้านรังพิกุล ตำบลรังพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือ จัดการเรียนการสอนให้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนสำหรับศึกษาคัมภีร์บาลีเถรวาท เพื่อพัฒนาศาสนทายาทให้มีความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญในคัมภีร์บาลีนะครับ ประการที่ห้า เพื่อสนองพระราชศรัทธา และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดให้พระสงฆ์ที่ดำรงตำแหน่งพระราชาคณะสามารถสอบเปรียญธรรมได้ ตามมติ มหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบทับสอง ห้าหกเจ็ด ด้วยเหตุผลและจุดประสงค์ดังกล่าวนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งสำเร็จปริญญาธรรมแปดประโยค เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ผ่านมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ปี เจ้าประคุณสมเด็จ จึงขอสมัครเรียนภาษาบาลีปริญญาธรรม เก้า ประโยค หรืออักษรย่อว่าปทเก้า ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ทั้งนี้เพื่อสนองพระราชศรัทธามหากุศล จึงกลับมาฝึกฝนเริ่มต้นใหม่ เรียนบาลีปทเก้า เก้าต่อไป รักษาไว้ปริยัติธรรมนำบันดาล พระสงฆ์ไทยเรียนบาลีดีทั้งผอง เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณบุญสืบสาน เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีมีหลักการ ปณิธานเพื่อพุทธศาสตร์ชาติมั่นคง